อาทิตย์หนึ่งเดียวยังเศร้าหญ้าคือยังมียังไตน้ำคาเนี่ยหญ้า โอ้มันก็หลายรสชาติเนาะอยู่ในป่า แต่ธรรมดาเขาเว้าเรื่องป่าเนี่ยก็บ่อยากนอนโลดเด้ ถ้าเว้าเรื่องมาเนี่ยโอ้ยนอนก่อนเด้อ
ยามฝนแบบนี้แฮ่งเต็กแม่นเนาะค่ะ
อืม เว้าธรรมะแล้วอยากนอนเนาะ
ขนาดขนาดขนาดเลย ซื้อมาแล้วก็ได้อยู่บ่
บ่ได้เป็นหยังเพราะว่าถ้าเฮามีเสื้อที่เข้าไปแล้วมันร่างกายมันจะปรับอุณหภูมิแล้วเพราะว่าขึ้นไปใหม่ๆนี่ไข้เด้ ไข้ทุกคน ไข้เพราะว่าร่างกายมันจะปรับอุณหภูมิ ปรับเพราะว่าอยู่เทิงอุณหภูมิมันจะต่ำยี่เดี๋ยวนี้ช่วงกลางเว็นก็ยี่สิบ สามสิบสี่ยี่สิบห้าองศา กลางคืนมาก็สิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ดจังซี้โยมแม่เพราะว่าเหมือนเปิดห้องแอร์นะ นั่งห่มผ้าเบิดมื้อเบิดคืนแหล้ว
หนาวตลอด
หนาวตลอดอากาศดี ทั้งภูยมภูนี่เย็นสวย
ค่ะ ค่ะอากาศร้อนบ่มีแล้วเนาะ
อืมเณรน้อยสองเดือนหมดแล้วจั่งสิอาบน้ำ มันบ่ได้เหื่อบ่ได้ออกเด้โยมแม่ ที่เหื่อบ่ออก มันเวลาเราฉันกินข้าวกินอาหารลงไปเหื่อมันจะบ่ออกเลยเด้ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์มันจะอยู่ซื่อๆอยู่หั่น ทีนี้สันสิเหื่อบ่ออกแล้วมันจะให้ร่างกาย บวมๆอ้วนนะ อันผู้ใดมันก็ย่างลงไปย่างลงไปไต่แถวของ ให้เหื่อมันออกออกกำลังกาย สร้างภูมิต้านทาน มันก็ม่วนดีนะอยู่ในป่า พอไปศึกษาที่แท้จริงแล้ว เนี่ยเนาะพระพุทธเจ้าเพิ่นถึงให้ไปอยู่ป่า เพราะว่าการทำสมาธิทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องตัดอายอายตนะหรือตัวกระทบทั้งตาทั้งหู อาหารก็อาหารดีๆแน่บ่ดีแน่ เดี๋ยวจะได้ปลาแห้งแน่แก้วบองแน่ อ่ะลงมาเทื่อนึง โยมแม่รถเพิ่นอยู่เถียง เก็บขี้เหล็กให้ ครูบาต้น แกงขี้เหล็กเป็นอาทิตย์แล้วไม่ออกเลยกินได้แกงขี้เหล็กเนาะก็ดีอยู่เด้ล่ะ กินเป็นอาทิตย์โอ้ยกินขี้เหล็กขี้เหล็กมันนะ ขี้เหล็กขี้เหล็กเมื่อใดก็ขี้เหล็กอยู่นะอ๋อ นั่น มันอยู่ที่ความพอใจเด้โยมแม่ ลงมาบางอย่างเนี่ยได้นอกคาไป นอกคามาหนึ่งมา โยมแม่ใหม่เพิ่นปอกไว้ หามือให้กับพระอาจารย์นะ แกงนอกคาโอ้ถ้าบ่แกงมื้อนี้มันสิแข็งอะนะ แกงไปเลย หามือยังเบิดเอาแกงคาแกงคาแกงคาอยู่นั่นแหล้วเออดีเพื่อน <laughs> อาหารมันก็ ดีเนี่ยบ่ดีเนี่ยเนาะดูถูกก็ธรรมดา ก็พอพออยู่ได้เลยล่ะ มันรู้สึกว่ามันจะอ้วนมันถ้าสั่นไป อ้วนก็ลด เพราะว่าลดได้ปรับได้ นักปฏิบัติธรรมหรือว่าผู้ทำสมาธิ ถ้าว่านั่งไปมันปวดขาแล้ว จะลดอาหารลงทันที ถ้าว่าร่างกายปุ๊บ ว่าในเรื่องของร่างกาย ถ้ามันสมบูรณ์ปุ๊บ ร่างกายเนี่ยมันสมบูรณ์เนี่ย มันจะปวดหัวหัวเก่าเลย แม่นบ่ ร่างกายมัน ถ้าเป็นไม่ยิ่งแน่มันก็เป็นแปลกๆกันบ่ อารมณ์ฉุนเฉียว ในเรื่องของ การที่ว่าร่างกายเนี่ยมันสมบูรณ์ มันต้องขับออก เพิ่นถึงให้ต้องลดอาหาร ถ้าว่ามันเป็นแล้วต้องลดอาหารลง ลดลง ลดลงจนพอดี พอดีแล้วก็เอาไหม พอสมบูรณ์มันก็ลดลงอีก นักปฏิบัติต้องสังเกตเบิ่งเจ้าของ เวทนาที่ว่าไว้ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ที่ไม่ออกทางเวียน ที่ว่ามันมันหายไปเห็นบ่ อืม แต่ว่า มันบ่ได้อยู่ในอำนาจเรา เวทนามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป รูปคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตะกี้ก็จำดี คู่มือเท่าแน่มันก็เลื่อนไปธรรมดา แม่นบ่ เพราะว่ามันบ่เที่ยงสัญญา
แม่นแต่ความ
สังขารคือกัน แม่นบ่
มีเพลงอีก
อืม ธาตุสี่นี่มีมาก่อนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดินน้ำลมไฟที่เพิ่นเว้าไว้ ธาตุสี่โลกธาตุสี่ พระพุทธเจ้ามาบัญญัติขึ้นขันธ์ห้าอายตนะหก อายตนะคือหยัง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แม่นบ่ อายตนะภายในและก็ภายนอก ถ้าพอธรรมะก็อยากนอนเนี่ยเนาะไม่ว่าเนาะ อยากนอนอยู่บ่ <laughs> เศร้าอยากนอนแล้วเนาะ ก็บ่ลงสร้างเนาะ เออมันก็ดีอยู่ ก็ธรรมดา ก็บ่เก่งคืออาจารย์มหาปานใด ธรรมดาอาตมาก็บ่ค่อยเว้าเด้ จะให้ครูบาอาจารย์มันเว้า ให้ลูกเณร ลูกเณรก็ บ่ค่อยอยากมาเว้า เพราะว่า ส่วนมากอาตมา จะมักนั่งสมาธิดีกว่า เพราะว่าการพูดคุยกับโยมเนี่ยมันต้องอาศัย ผู้ที่มันแตกฉานในเรื่องของปัญญา คือยังมหา ส่วนอาตมาก็ ก็เว้าได้อยู่ แต่ว่า อาจจะบ่ เข้มข้นคือเพิ่น แต่ว่าอาตมาอยู่ในเรื่องของ ทำความเพียรน่ะ เสพสมาธิเอา แต่ว่าการเสพสมาธินี่ปัญญาจะบ่หลาย บ่หลายเหมือนกับผู้ที่จะมาเว้ามาเทศน์ เพิ่นอาศัยในการที่เพิ่นเรียนมาเนี่ยแล้วร่ำเรียนมาแล้วมาเข้าป่าแล้วมาวิจัยเบิ่งแล้วว่าสิ่งสิ่งที่มันมาเว้ามาเนี่ยต้องคัดกรองออกมาอีก คัดกรองมาจากอาจารย์ใหญ่แล้วมาหามาหาแล้วก็มาคุยกัน สรุปผลกัน แล้วก็ยอมรับว่าสิ่งที่เพิ่นมาเว้าเนี่ยแม่นบ่ บ่แม่นที่ว่าคิดออกปุ๊บบ่เว้าจังซี่บ่แม่นเด้ สิ่งสิ่งนี้มาเว้านี่หาคำค้านมาโลด ท่านครูแดงบอกเลย บอกอาจารย์ไม่พร้อมไปหามาเลยคำค้านมันว่าสิ่งที่เว้านี่ยาครูเว้านี่ไปหามาโลดคำค้าน เดี๋ยวหนังสือมาเลยเพิ่นว่า มาคุยกัน หาคำค้านมาพร้อม แต่ว่าสิ่งที่จะมาเว้ากัน ต้องตั้งขึ้นก่อน คือหยัง คือความจริง ความจริงในหัวใจนะ คนทุกคนต้องมีความจริงเด้แม่นบ่ ถ้าว่าอาตมามาขีดตัวอาตมาก็บ่มาเนาะ แม่นบ่ล่ะ
คือเอาเข้าเอาดีเข้าตีตี
เออบ่ได้เว้าให้ การเฮ็ดจั่งซี้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เว้าอยู่เด้ บ่ได้ประพฤติเพื่อที่จะหลอกลวงคน บ่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อให้คนมานับถือ บ่ได้หวังลาภสักการะ บ่ได้เพื่อจะเป็นเจ้าลัทธิ บ่ได้จะไปแก้ลัทธิว่าเจ้าของเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่การประพฤติปฏิบัตินี้เพื่อสังสาวระ คือความสำรวม ปหานะคือความละ ปหานกิเลส วิราคะคือความจางคาย ปราศจากความกำหนัดยินดีทั้งปวง วิราคะ แล้วก็นิโรธคือความดับ คือความพ้นทุกข์นั่นเอง ที่เพิ่นมาเว้านี่บ่ได้ มาเว้าให้เพื่ออยากให้โยมมาทานนะ อยู่นี่เพิ่นบ่ค่อยเว้าในเรื่องของทานเลย ส่วนมากเพิ่นจะมาเว้าของภาพของ สมมุติ เพราะว่าในยุคของครูบาอาจารย์ ยุคก่อนๆนี่ เขาเว้าไปแล้ว ท่านครูแดงบอกอาตมาเลยว่า ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนนี่ เป็นครูที่ดีมาก เหมือนกับอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเด้ ที่ว่ามันมีโจทย์ขึ้นว่าความโลภความโกรธความหลง ในยุคก่อนเขาก็ว่าเขาเป็นพระอรหันต์เบิด เป็นหยังไก่ที่ออกจากกระบอกไข่มัน ถึงว่าเป็นรุ่นที่ พราหมณ์บูรณพราหมณ์รุ่นก่อนๆอายุร้อยยี่สิบปี สมณโคดมโอ้ยอายุน้อยๆนึงเนาะ คือบ่กราบนะ พุทธเจ้าเพิ่นก็บ่กราบแล้ว เป็นหยัง เอ้าก็เพิ่น ละความโลภความโกรธความหลงได้ เพิ่นเป็นผู้ออกจากไข่เป็นผู้แรกนะ เป็นพี่เบิ้มนะว่าไงใหญ่สุดนะ โอ้ข่อยก็บ่กราบแล้วจังซี่นะ เจ้ายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ คารวะกันได้ เคารพกันนะ แต่พราหมณ์เล่าหันก็ ตั้งยุคนั้นเขาเจ้าก็มีความจริงในหัวใจอยู่ ค่อยก็ยอมรับนะ ว่าไง ซึ่งบ่ยอมรับก็มี ถ้าว่าในยุคนี้ มันบ่ดอกที่คนที่ อยากถวายทาน แต่ว่าทานนั่น เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมีผลหลาย มีประโยชน์หลาย เราก็ต้องคิดเข้าไปอีกว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลถามพระพุทธเจ้าเลยว่า บุคคลควร บุคคลนี่ควรให้ทานในที่ใดนะ พระพุทธเจ้าก็เลยว่า บุคคลควรให้ทานในที่ เลื่อมใส ศรัทธา ศรัทธา ศรัทธาต่อหมู่ใดคณะใดก็ ควรที่จะไปทำบุญกับหมู่นั้นคณะนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเลยว่า แล้วบุคคลควรให้ทานในที่ใดถึงจะได้มีผลหลาย อานิสงส์หลาย พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยว่า บุคคลควรให้ทานให้แก่ คณะผู้เพิ่นมีศีล การให้ทานแก่คณะผู้ทุศีลหามีผลอัน มากไหม อานิสงส์อันมากไหม ไทยทาน ไทยธรรมของญาติโยมเนี่ยเปรียบเหมือนเมล็ดพืช พระเจ้าพระสงฆ์เปรียบเหมือนเนื้อนาบุญ ข้าวเม็ดหนึ่งก็ได้กอหนึ่ง กอหนึ่งถ้านาดีมันก็เป็นหลายห่วงเนาะ สิบห้าห่วงถึงยี่สิบห่วง นาดีเลยนะ ถ้านาบ่ดี นา นาเหี้ยบ้านเฮานะ หญ้าฟงหญ้าแฝกหญ้าคานี่ ผลผลิตที่เฮาหว่านลงไปสิบสอบนี่ มันจะได้บ่ ได้มาพอสอบบ่ ไหนจะหนูแน่ ไหนจะหญ้าคาแน่ วัชพืชหลาย ถ้านาที่เฮ็ดดีดีแล้ว น้ำพอดีดินดี หว่านลงไปบ่มีหญ้ามันก็เกิดขึ้นผลผลิตนั้นมันเกิดขึ้น มันส่งผลให้เฮาเห็นได้ บุญดิบได้
คือบ้านแก้มน้องบ่ บ่เขา
เออ เขาให้บ่
เขาให้
อืม มันก็เป็นจั่งซั้น ภาวะอันนี้มันก็ตรงกันข้ามอยู่ ก่อนเราจะทำบุญ ทำบุญมันก็ได้อยู่ แต่ว่า มันจะได้มากหรือได้น้อย มันก็ขึ้นอยู่ที่เนื้อนาบุญ เจตนาสาม เจตนาสามเมื่อคิดไว้ก่อนทำลงไปแล้วก็ทำสำเร็จแล้วดีใจนะ ยิ้มเปื่อย ว่าจะเป็นบุญหรือเป็นบาปได้รับแน่นอน มาขึ้นกับก่อนถวาย มีจิตยินดีที่อยากถวาย ถวายแล้ว ก็มีจิตยินดี หลังถวายแล้วถวายไปแล้วบ่ได้เสียดายนะ โอ้ยอย่าตักเบิดเด้อจังซี่นะ จงไว้กินแหน่จังซี่นะ แม่นบ่โยมแม่ <laughs> จงไว้กินแน่นะ วิธีนะว่าไง แต่ว่ามันถวายก็คือนี่สามตัวแรกนี่เป็นของโยม สามตัวหลังนี่จะมาเป็น เนื้อนาบุญผู้รับ ผู้รับเป็นคนดีมีศีลธรรม หนึ่ง ปราศจาก โลภะ หรือปฏิบัติเพื่อปราศจากโลภะ ปฏิบัติเพื่อปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติ ปฏิบัติ เพื่อปราศจากโทสะหรือเพิ่น ละโทสะได้แล้ว ปฏิบัติเพื่อปราศจากโมหะหรือ เพิ่นละโมหะได้แล้ว โสดาสกิทานาคา สามตัวพระอรหันต์ นี่ก็คือเนื้อนาบุญที่ดีถ้าครบ องค์หกนี่เพิ่นว่ายัญญสัมปทาทานประกอบด้วยองค์หกมีผลมากอย่าไปนับน้ำในมหาสมุทรเลยมันนับบ่ได้อานิสงส์มันมาก มากจริงๆ เพิ่นมันเพิ่นนึงเป็นหยังคือให้คณะนี่ ตั้งอยู่ในอุดมเพศ มีศีลสิบอันเป็นสัจจะรองรับไว้ ถ้าว่าเพิ่นยังละความโลภบ่ได้นั้น เพิ่นปฏิบัติเพื่อจะละความโลภอยู่ แม่นบ่ จังใดเพิ่นก็เอาบ่ได้แล้ว อันที่ไปสวดมนต์งานทุกงานงานนี้ บ่ได้เอาเด้แต่ว่าโยมทุกมื้อนี่เขาเจ้าว่าการถวายเงินทองนี่ มันต้องได้ใช้นะเขาเจ้าว่า แต่ว่าคณะข้านี่บอกเลยว่าบ่ แต่เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดนำ พ่อชื่นจังซี่นะเฮ็ดกับโยมแม่รัตจังซี่ ก็บ่ได้ห้ามคณะนี้บ่ได้ห้ามให้โยมทำบุญ แต่ว่าสิ่งสิ่งที่โยม ให้คนนั้นไปแล้ว โยมต้องตาม ผลของมันเองก็คือตามว่าเช็คว่าได้เฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่นะคณะนี้บ่ได้ไปได้ นำไรนำนะบ่ได้เอาเข้ามาได้ว่า ใส่ใจนะ ก็คือ ยกมันออกแล้ว บ่ได้มายุ่งเกี่ยวนะบ่ได้ให้ไปฝากบัญชีไว้ไว้เด้ บ่ให้ไปเฮ็ดจั่งซั้น
โยมบริหารกันเอง
เอาบุญมันเป็นของโยมบุญญสิกขาเนาะแต่ว่าในเรื่องของพระนี่เพิ่นจะรักษาศีลอันเป็นสัจจานี่ เพื่อให้เป็นเนื้อนาบุญดีๆของโยมซื่อ ให้พิสูจน์ได้ว่าบุญมันก็มีอีหลีปลูกบักม่วงก็มีบักม่วงดิบเด้เนาะโยมแม่ บักม่วงดิบมันต้องมีอยู่แล้ว ก่อนมันจะสุกมันต้องดิบก่อนกินส้มมันก่อนจ้ำแจ่วมันก่อนนะ จ้ำแจ่วมันก่อนนะขั้นแรกก็ได้ มันก็บ่ได้ส่งผลในเรื่องของถือเลขถือหวยเด้ มันจะส่งผลถ้าผู้ใดบ่มักซื้อเลขมันก็ส่งผลในเรื่องของ ว่าไงยามบ่ถึงคาดถึงคราวนี่นะ มันก็ส่งผลในว่ามันจะแคล้วคลาดไปหรือว่าการงานครอบครัวเฮามันจะดีขึ้นบางเทื่อก็ได้บางเทื่อเฮาเฮ็ดหนีมาหลายมันก็โอ้ยมันก็ ต้องสร้างไปอีกจังซี่นะเหมือนกับเพิ่นได้ว่าเข้านิโรธสมาบัติได้แล้วมันพิสูจน์ได้แหมมันต้องหนักปานนั้นนะ ถึงพิสูจน์ได้ถึงจะพังงาดขึ้นได้นะ เพิ่นก็รักษาด้วยศีลสิบนั่นล่ะขึ้นทางภูก็เฮ็ดอาหารกินเอง เฮ็ดอาหารกินเองเนี่ย หาหน่อไม้เนี่ยหาเห็ดนี่ล่ะ ปลูกผักกินเองเนี่ย มันก็มีความสุขดีเด้ล่ะ เออแนมเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้ไปแบกปูนแบกทรายนำคือแต่เก่าอะนะ บ่ได้ว่าการงานใดที่เราเฮ็ดไปแล้วมัน มันขัดกันนะขัดกันกันสัมมาอาชีพเรามันบ่แม่นแล้วนะ เราบ่ได้เป็นฆราวาสเหมือนแต่ก่อนแล้ว เป็นเหน็บสบงเหน็บกระเตียวขึ้นหลังคาออกเหล็กแป๊ดแตกอยู่มันก็บ่แม่นเพราะว่าอาชีพเรามันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> อืม นี่แหละเราต้องเข้าใจเป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดจั่งซี้เป็นหยังเพิ่นคือตั้งธุดงควัตรขึ้นแล้วเพิ่นเป็นหยังคือต้องไปอยู่ป่าในเมื่ออยู่จั่งซี้มันมันก็มีข้าวปลาอาหารที่ว่า สุขสบายนะ ถ้าเว้าซื่ออาตมาบ่ค่อยอยากลงมาเดะ เขาเว้า อีหลีเลยอาตมาบ่ลงมา แต่จั่งใดมีการเก็บรูปหนึ่งเนาะถ้าอาตมาบ่มาแล้วมันก็ จั่งใดว่าจะที่หมู่คณะนะ ก็คิดไว้อยู่ว่าอาจจะสมาทานธุดงค์ บ่รับกิจนิมนต์ลางเที่ย อาจจะ ทำสมาธิภาคเพียรทำสมาธิ เพราะบางสิ่งบางอย่างมันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองมันถึงจะรู้นะ มันเป็นปัจจตัง หากว่าฆราวาสบรรลุธรรมบ่ได้ สมาธิกับสมาธิมันคนละอย่างกัน วิสาขาเราก็บ่ได้สมาธิได้ล่ะอนาถะหมู่นี่เห็นบ่เขาก็บ่ได้ไป เหาะเหินเดินอากาศได้พายแก่คนได้ล่ะโอ้เป็นฆราวาสแหม ฆราวาสที่สามารถจะบรรลุธรรมได้ ก็มีสุตะนี่ล่ะการฟัง ฟังดูๆนำไปพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองว่าสิ่งที่เราฟังมานั้นมันแม่นความจริงบ่ พิสูจน์เบิ่งดูบ่แม่นว่าฟังแล้วถิ้มมันไว้นี่มันก็บ่แม่น เฮ็ดเบิ่งก่อนนะอย่าเฝ้าเชื่อเฮ็ดเบิ่งก่อนถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดไปแล้วมันคลายทุกข์ได้ลดลงอีกโอ้แม่นเด้
จังก่อนค่อยเชื่อติ
เออเฮ็ดก่อนเฮ็ดก่อนอย่าเฝ้าเชื่ออย่าให้บ่ให้เชื่อเลย
บ่ให้เชื่อ
งมงายเกินไป
ฟังแล้วเอาปฏิบัติอ่าปฏิบัติพร้อมเลยค่ะ
อืมโอ้ยก็ต้องปฏิบัติอะเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าได้หรือไม่ได้อันนั้นนั่นค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
เอ้า เฮาเป็นผู้เฮ็ดพยายามเฮ็ดมันก็ต้องได้บ่ได้ชาตินี้ชาติหน้ามันยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่
ค่ะ มื้อนี้ได้หรือไม่ได้ค่ะ
เชื่อโลดแหล้วเชื่อโลดแหล้ว
เชื่อมันจะงมงายเกินไป
บ่บ่บ่ได้งมบ่มันบ่มันเชื่อแบบงมงาย
บ่ ผู้ขาเชื่อเลยจ้ะ
เชื่ออยู่บ่โยมแม่วันนี้พา
มันมีความสุข มันมีความสุข
เชื่ออยู่บ่บ่เชื่อแล้วเนาะ <laughs> ลูกศิษย์ก็คักมาเว้าเลย
มันมีความสุข
เชื่อ เชิญและเชิญค่ะ
มีศรัทธาแล้วก็เลยเชื่อ
แต่ว่า
อืมแต่ว่าศรัทธานี่มันต้องเป็นศรัทธาประกอบด้วยปัญญาเด้ โยมแม่อย่าเชื่อแบบงมๆง่ายๆเด้อย่าเชื่อว่าบุคคลเว้าน่ะน่าเชื่อถือเด้
บ่แม่นว่าฟังเที่ยเดียว เห็นเที่ยเดียว เห็นมาโดนแล้วมันก็เลยศรัทธาก็เลยบ่
เออ อืม
บ่ได้เชื่อไปเลยนะคะ เชื่อเลยบ่ได้
อาตมาจึงว่าเนี่ยความรู้ทั้งโลก สอนให้คนเรา แต่ว่าความรู้ทางธรรมเนี่ย สอนให้คนละ คนเข้าใจธรรมะ สิบ่ปรารถนารวยนะ เขาจะบ่อยากรวย เพราะว่าเขารวยแล้ว ที่เพิ่นเว้าไปขอทาน พระอินทร์มาลองเอาเงินมาซื้อโอ้ยเศร้านับถือพูดพระธรรมพระสงฆ์ให้หยังเอาเงินไปซื้อข้าวกินนี่ ถ้าคนหิวข้าวจังใดข้อยก็เอาเงิน เหมือนที่เขาเว้าโยมพ่อออกกุกบอกให้ฟังอยู่ ยายนั่นยายเฒ่าๆ ไปบนแม่ยาโมไว้ มึงมีเงินกินข้าวแม่โยมแม่เอ้ย มึงมีเงินกินข้าวมึงมีเงินกลับบ้าน ไปบนแม่ยาโมแม่ยาโมเอ้ยบ่มีเงินกินข้าวบ่มีเงินกลับบ้าน ขอจักห้าร้อยได้เด้อเพิ่นว่า พอดีตำรวจก็มาซื้อกับข้าวนะซื้อข้าวกล่องพอดี เงินก็เหลือสามร้อยพอดีก็ถามว่ายายสิไปไส ยายสิเมื่อบ้านยายบ่มีเงินกินข้าวจังซี่นะ พระอ่อนตำรวจก็อีตูน จกเงินให้สามร้อย